ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของเราครับช่วงนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีน้องยิงออมเป็นเรื่องไม่สะทดสิ่งสิ่งเลยก็คือเรื่องความสำคัญของการประกาศเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายประกันตนของสำนักงานประกันสังคมนะครับเรื่องนี้จะเหลือกับบันพืชมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนบันพืชบ้างวันนี้ช่วงแกะประเด็นกับได้รับเกียรติอย่างยิ่งกับจากท่านสมเกียรติสิริชูทรัพย์ประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาร่วมคลีมาร่วมแกะประเด็นในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ อ่ะ เหมือน
เป็นเรื่องใหม่นะแล้วก็
อืม
ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ครับก่อนอื่นถามหัวหน้าก่อนเลยว่าการเลือกตั้งเนี่ยผู้แทน เลือกตั้งมานานแล้วยังครับ
ครับก็การเลือกตั้งเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนะครับ
อืม
อ๋อ
นะครับก็เคยเป็นการคัดสรรนะครับแล้วก็ ผู้แทนที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะเป็นการแต่งตั้งนะครับตั้งแต่สมัยของรัฐบาลคสช.นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่ถึงปัจจุบันครับ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นรอบนี้จะเป็นการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของการเลือกตั้งผู้แทนทั้งฝ่ายนายจ้างฝ่ายประกันตน มีผลต่อผู้ประกันตนและนายจ้างไงบ้างครับ
ค่ะ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสำนักงานประกันสังคมนะครับในการบริหารงานเนี่ยนะครับเรามีบอร์ดนะครับในการที่จะคอยกำกับควบคุมทิศทางของการพัฒนานะครับในเรื่องของตัวกองทุนเองนะครับซึ่งมีจำนวนเงินที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิทธิประโยชน์นะครับหรือแม้แต่เรื่องของมาตรการต่างๆนะครับที่ออกมานะครับโดยเฉพาะอย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยนะครับในช่วงของการระบาดของโควิดนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็ต้องอาศัยทางคณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยนะครับ ให้มอบนโยบายหรือมาตรการแนวทางในการที่จะช่วยเหลือเยียวยานะครับเป็นเรื่องของการให้ลดเงินสมทบบ้างนะครับหรือให้สิทธิประโยชน์นะครับในกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ต้องผ่านบอร์ดลงมาครับ
อื ม ค่ะ แล้วคราวนี้ค่ะ เหมือนที่บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ
ครับ
เราจะมีการเลือกตั้งในวันที่เท่าไหร่คะหัวหน้า
การเลือกตั้งนี่กำหนดไว้แล้วนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
เรา
ซึ่งวันเดียว
อืม วันที่ สิบสี่ธันวาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
อืม
ครับ
คราวนี้ค่ะ กรรมการ คณะกรรมการในแต่ละชุดเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้าง
ครับ
มีจำนวนกี่คนคะหัวหน้า
ครับกรรมการนี่นะครับก็คือโดยของ สำนักงานกองทุนประกันสังคมตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นแบบไตรภาคีนะครับก็จะมีภาครัฐนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
จำนวนเจ็ดหน่วยงานด้วยกันนะครับก็คือ
มีรัฐเจ็ดหน่วยงาน
ครับก็จะมีทางกระทรวงแรงงานนะครับมีกระทรวงสาธารณสุขมี กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
กระทรวงการคลังนะครับสำนักงานประกันสังคมแล้วก็ สำนักงาน กระทรวงการคลังก็คือเป็นเรื่องของสำนักงบประมาณนะครับ
อืม
อืม
ทั้งหมดเจ็ดหน่วยนะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของนายจ้างนะครับเจ็ดท่านด้วยกันนะครับแล้วก็ส่วนของผู้ประกันตนอีกเจ็ดท่านนะครับก็จะ
อืม
อืม
รวมเป็นทั้งหมดยี่สิบเอ็ดท่านจากสามหน่วยด้วยกันครับ
ยี่สิบเอ็ดท่านนี้ก็คือผ่านการเลือกรอบนี้หมดเลย
ยี่สิบเอ็ดท่านนี่คือในส่วนของราชการเนี่ยนะครับก็คือก็จะเป็นไปโดยตำแหน่งนะครับ
อ๋อและการโดยตำแหน่ง
อ๋อโดยตำแหน่ง
ครับไปเป็นไปตามโดยกฎหมาย
ก็จะเหลือสิบสี่ท่านไหมฮะ
เหลือสิบสี่ท่าน
อืม
สิบสี่ท่านคือจากฝ่ายลูกจ้างกับฝ่ายนายจ้าง
ครับ ครับคนละฝั่งกันครับ
อ่าเป็นว่าสิบสี่ท่านนะ
แสดงว่าฝ่ายนายจ้างแล้วก็ในส่วนของผู้ประกันตนเนี่ยเราเปิดรับสมัครกันเรียบร้อยแล้ว
อ่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการเปิดรับสมัครครับ
อ๋ออยู่ระหว่างการเปิดรับสมัครเหรอ
ครับ
อืม
คะอ๋อขยายระยะเวลาไปจนถึง
คือขั้น
สิบพฤศจิกายนนี้
ใช่ครับก็ขอนำเรียนย้อนหลังนิดนึงนะครับคือ
อ๋อ
อ่า
เดิมเนี่ยนะครับเปิดให้มีการลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการรับสมัครผู้แทนเนี่ยนะครับก็จะรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับซึ่ง
อืม
อืม
ปรากฏว่าผลจากการที่มีการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ ยังมีผู้ประกันตนเนี่ยมาลงทะเบียนใช้สิทธิ์น้อยนะทั้งทั้งสองฝ่ายเลยทั้งนายจ้างแล้วก็ทั้งฝ่ายผู้ประกันตนนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับทางส่วนกลางเนี่ยนะครับซึ่งมีปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานเนี่ยก็เลยมีมตินะครับ
อืม
เมื่อวันที่ สามสิบนะครับตุลาคมที่ผ่านมาในการขยายเวลาการ
ค่ะ
อืม
ใช้สิทธิ์ลงทะเบียนใช้สิทธิ์แล้วก็ขยายเวลาในการลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับจากเดิม
อืม
อ๋อ
สามสิบเอ็ด ตุลาก็มาเป็นวันที่สิบ
เป็นสิบ
พฤศจิกายน
คนที่จะสมัครเนี่ยต้องต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับคนที่ขั้นแรกนะครับคือจะต้องลงทะเบียนในการใช้สิทธิ์ก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์สมัครเป็นผู้แทน
อ๋
นะครับ
อืม
อ
แล้วก็คุณสมบัตินะครับของการที่จะผู้กันตนนะครับถ้าจะสมัครลง รับเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการอยู่ในฐานข้อมูลของประกันสังคมเป็นผู้ฐานะเป็นผู้กันตน
ค่ะ อืม
ผู้ประกัน
อยู่นะครับ
ค่ะ
ตนอยู่
ไม่น้อยกว่าหกเดือน
ไม่น้อยกว่าหก
มาตราไหนก็ได้
ครับมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบ
อืม
ได้
นะครับวันนี้เรามีอยู่สามมาตราหลักๆ
อ่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องส่งเงินสมทบนะครับไม่น้อยกว่าสามเดือนในหกเดือน
อ
นะครับ
อืม
ืม
แล้วก็คราวนี้พอได้รับเลือกสมมตินะคะ
ครับ
มีการเลือกตั้งอะไรกันมาเรียบร้อยได้คณะกรรมการมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
เรามีวาระไหมคะว่าอยู่ได้กี่ปี
ครับวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการประกันสังคมนี่มีวาระอยู่วาระละสองปี
สองป
อืม
นะครับสองปี
อื
ี
ซึ่ง
ม
อืม
การเป็น บอร์ดเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นได้ไม่เกินสองวาระติดต่อกันนะครับก็สองวาระติดต่อกัน
อ๋อสองวาระติดต่อกันอืม
ถ้าเกิดสองวาระติดต่อกันก็ต้องเว้นนะเว้นแล้วก็ถึงจะ สมัคร
อืม
ได้รับแต่งตั้งใหม่ได้ครับ
อื
ครับเอาละครับหน้าที่สำคัญของคณะกรรมการชุดนี้เลยครับ
ม ค่ะ
ครับก็ถ้าหน้าที่นะครับถ้าดูเอาตามกฎหมายแล้วกันนะครับว่าคือมีหน้าที่ในการเสนอความเห็นนะครับต่อรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับนโยบายแล้วก็มาตรการทางด้านประกันสังคมนะครับแล้วก็การให้ความเห็นต่อรัฐมนตรีในการที่จะตราเกี่ยวกับเรื่องของพระราชกฤษฎีกานะครับกฎกระทรวงระเบียบต่างๆนะครับแล้วก็การวางระเบียบเกี่ยวกับการรับเงินการจ่ายเงินกองทุนนะครับโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็เรื่องของการวางระเบียบในการจัดหาผลประโยชน์จากกองทุนนะครับซึ่งตรงนี้ก็โดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังเช่นกันนะครับแล้วก็พิจารณางบดุลนะครับรายงานการรับจ่ายเงินกองทุนนะครับแล้วก็รายงานการปฏิบัติงานประจำปีของสำนักงานประกันสังคมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการให้คำแนะนำนะครับปรึกษาแก่คณะกรรมการอื่นๆนะมันจะมีคณะกรรมการที่ รองรับจากทางบอร์ดนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็มี
อืม
ค่ะ
การให้คำแนะนำในส่วนนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของสำนักงานประกันสังคมเองด้วยนะครับบอร์ดก็สามารถจะให้คำแนะนำได้
อืม
บอร์ด
นะครับ
ค่ะ
นี้ก็ต้องขึ้นไปประชุมที่กรุงเทพถูกไหมครับอ่า
ใช่ครับแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งนะครับก็คือปฏิบัติหน้าที่อื่นนะครับตามพระราชบัญญัตินี้หรือพระราชบัญญัติอื่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เป็นอำนาจของบอร์ดที่กำหนดในกฎหมายเอาไว้นะครับแล้วก็ ห <coughs> รือปฏิบัตินะตามที่รัฐมนตรีได้มอบหมาย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่า
ครับ
โอ้หน้าที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ทีเดียวเหมือนกันนะคะคราวนี้ค่ะถ้าเกิดจะพูดถึงผลดีว่าพอเราเลือกตั้งมีคณะกรรมการมาเรียบร้อยแล้วผลดีต่อผู้ประกันตนเองผลดีต่อผู้ประกอบการหรือว่านายจ้างเองมียังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็คือเนื่องจากว่าส่วนนี้นะครับจะมีผลกระทบโดยตรงต่อทั้งนายจ้างและก็ผู้ประกันตนนะครับโดย
อืม
ค่ะ
เฉพาะเป็นเรื่องของการจัดเก็บเงินสมทบนะครับที่
ครับ
อืม
จะเอาเข้ามารวมเป็นกองทุนนะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นเงินที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะบริหารเงินจำนวนที่มาก
ค่ะ
มหาศาลขนาดนี้นะครับอาจจะต้องมี
อืม
มีคณะกรรมการนะครับเข้ามาช่วยควบคุมดูแลนะครับ
อืม
ในเรื่องการลงทุนต่างๆทำให้เกิดผลประโยชน์นะครับในการที่จะมาใช้ในการเกิดสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
พัฒนานะครับในเรื่องของกองทุนนะครับในการที่จะเกี่ยวกับด้านสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับให้กับผู้ประกันตนนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งโดยเฉพาะกองทุนประกันสังคมเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของบำเหน็จบำนาญนะครับซึ่ง
อืม
อืม
ก็ไม่มีกองทุนอื่นนะครับสำหรับลูกจ้างนะครับที่จะดูแลอันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี่คือก็จ่ายเป็นก้อนครั้งเดียวแล้วจบนะครับแต่กองทุน
อืม ครับ
อืม
นี้ก็คือดูแลระยะยาวนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ไปที่การเลือกตั้งครับในการเลือกตั้งมีไทม์ไลน์ยังไงบ้างครับหัวหน้าครับ
ครับคือไทม์ไลน์ตอนนี้นะครับก็คือเปิดให้นะครับทางฝ่ายผู้ประกันตนแล้วก็ฝ่ายนายจ้างนะครับลงทะเบียนในการใช้สิทธิ์นะครับถึงภายในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนในส่วนของการใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับก็ลงผ่านทางเว็บไซต์นะครับของสำนักงานประกันสังคมนะครับในส่วนของการลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับก็ต้องมาสมัครที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับอยู่ด้านด้านหน้าตึกศาลากลางนะครับก็จะมีสำนักงานอยู่ที่นั่นนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอลงทะเบียนเสร็จวันที่สิบนะครับก็จะมีการประกาศรายชื่อนะครับผู้
ค่ะ
ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน นะครับซึ่งก็จะบอกถึงสถานที่ที่จะให้ไปเลือกตั้งด้วยนะครับ
ค่ะ อื
อืม
ซึ่งสถานที่เลือกตั้งตอนนี้ที่ได้มีการกำหนดไว้โดยคณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานเนี่ยนะครับได้กำหนดไว้สองที่นะครับ
ม อืม ค่ะ
ก็คือที่อำเภอเมืองนะครับก็จะใช้ที่หอประชุมนะครับภาคใต้นะครับซึ่งตั้งอยู่ในศาลากลาง
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่เกาะสมุยนะครับก็คือที่ศาลากลางประชาคมนะครับศาลาอเนกประสงค์นะครับที่อยู่ในอำเภอเกาะสมุยนะครับก็จะมีสถานที่เลือกตั้งสองที่นะครับ
อืม ค่ะ อืม
หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการประกาศนะครับรายชื่อผู้สมัครพร้อมหมายเลขนะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเพื่อให้ไปหาเสียงนะครับในการที่จะชูนโยบายต่างๆในการที่จะเข้าไปเป็นบอร์ดนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
พอหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
นะครับ
อืม
ถามนิดนึงครับบอร์ดเจ็ดคนนี้ต้องจับมือกันเป็นทีมไหมครับหรือว่าต่างคนต่างลงได้
จริงๆแล้วคืออิสระเลยครับ
อ
อิสระ
คือจะเป็นทีมมาก็ได้จะเป็นคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับอย่างสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยก็มีสมัครเป็นผู้แทนของฝ่ายผู้กันตนมาจำนวนหนึ่งท่านแหละ
ืม ค่ะ อืม
มีมาคนหนึ่งแล้ว
อืม
มีคนหนึ่งแล้วนะแต่ว่าตรงนี้ก็คือเนื่องจากว่า
นะ
เรื่องของบอร์ดเนี่ยนะครับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งเนี่ยอาจจะแบบระยะไม่นานมากนะครับแล้วก็ต้องขึ้นไปประชุมที่กรุงเทพนะครับซึ่ง
ค่ะ
อืม
จะมีการประชุมเนี่ย เดือนละสองครั้ง
อ๋อ
โอ้โห
นะครับ เรื่องจะมีค่าเบี้ยประชุมให้นะครับเดือนละ
อืม
เท่าที่ของปัจจุบันเนี่ยนะฮะเดือนละ แปดพัน นะครับ
โอ้
อืม
แล้วค่าเดินทางอีกครั้งละ หนึ่งพัน บาท
อืม
อืม
นะครับ
ครับก็ต้องเสียสละด้วย
ครับต้องเสียสละเพราะว่ามีภารกิจเยอะฮะที่ที่
ใช่ อืม
อืม
ต้องดูแลในเรื่องของการให้นโยบายการแก้กฎหมายการออกนะฮะระเบียบต่างๆนะครับ
ค่ะ คราวนี้พูดถึงในเรื่องของการลงทะเบียนค่ะที่จะมาสมัคร
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เรามีข้อควรระวะเอ่อระวังที่จะต้องเฮ้ยเนี่ยห้ามผิดพลาดมีเรื่องอะไรกันบ้างคะหัวหน้า
ครับคือตอนนี้ทางสำนักงานเองเนี่ยนะครับก็คือเราก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเราไปผ่านไอ้ไอ้ระบบทางไอทีที่มันอาจจะไม่ไม่ไม่ปลอดภัยนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็เลยให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับ
อืม
นะทางของสำนักงานประกันสังคมนะครับซึ่งต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะพอเข้าเว็บไซต์ประกันสังคมได้แล้วก็จะมีตัวแบนเนอร์ที่จะให้เลือก
อืม
นะครับในการที่จะเข้าไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะครับซึ่งการเข้าไปลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็จะ
อืม
ค่ะ
มีการกรอกรายละเอียดนะครับมีชื่อ
อื ม
เลขที่บัตรประชาชนนะครับนะ
ค่ะ
เรื่องของ นอกจากชื่ออายุเรื่องของวันเดือนปีเกิด
ก็เป็นข้อมูลส่วน
อืม
นะครับเบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้ฮะและโดยเฉพาะที่สำคัญคือเลขหลังบัตร
ตัว อืม ค่ะ
อืม
นะครับจะต้องลงให้ครบถ้วน
อื
นะครับ
อืม
ม
แล้วก็เสร็จแล้วระบบเองเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ประกันตนอีกทีหนึ่งนะครับว่าอยู่ในคุณสมบัติที่มีสิทธิ์ในการ
ค่ะ
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่านะครับ
อืม
อืมพอมีสิทธิ์แล้วก็ไปเลือกอีกที่วันอีกวันหนึ่ง
ครับก็ไปประกาศอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่านะครับไปเลือก
ครับก็ไปดูดูในเว็บไซต์ได้
อ่านะครับก็เหมือนที่เราขึ้นอยู่หน้าจอนะครับเป็นเว็บไซต์ของอ่าประกัน
อืม
สำนักงาน
สังคมก็จะมีข้อมูลเหล่านี้
ครับ
ให้เราได้ตรวจสอบกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ลงทะเบียนกันไปลงทะเบียนกันให้ถูกต้องด้วยนะครับอ่ะ
ค่ะ
หลังจากได้คณะกรรมการครบแล้วครับประกันสังคมจะขับเคลื่อนยังไงครับ
ครับก็อันนี้พอได้คณะกรรมการมาก็มีการแต่งตั้งโดยรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงแรงงานอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็อันนี้ในการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับก็ต้องบอร์ดเนี่ยนะครับต้องประชุมกันนะทั้งสามฝ่าย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพื่อกำหนดทิศทางแนวทางนะครับในการที่จะพัฒนาในเรื่องของตัวกองทุนประกันสังคมนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิทธิประโยชน์นะครับหรือระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางคณะกรรมการประกันสังคมจะต้องพิจารณาอีกทีครับ
ค่ะ อืมเดี๋ยวถามนิดนึงค่ะหัวหน้าค่ะตอนนี้ผู้ประกันตนของสุราษฎร์ธานีมีประมาณกี่คนคะ
ผู้ประกันตนตอนนี้รวมทั้งสามมาตราเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
สองแสนสองหมื่น
โอ้
ถือว่าเยอะใช่ไหมคะ
นะครับ ก็ก็
คะแนนเสียงเยอะนะ
ถาม <laughs> ครับก็เป็นทั้งสามมาตรานะครับมาตรา
<laughs> อืม
อืม
สามสิบสามเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนสองนะครับ
ค่ะ อืม
มาตราสามสิบเก้าอยู่ที่แสนเจ็ด
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาตราสี่สิบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น
อืม
นะครับรวมแล้วก็ประมาณ
อืม
สองแสนเจ็ดสิบ
อ๋อนะครับเอาละครับ
นะครับ
ค่ะ
อยากให้หัวหน้าได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับอ่าลูกจ้างนายจ้างนะครับได้ร่วมในครั้งนี้ในการขับเคลื่อนประกันสังคมด้วยกันครับ
อืม
ครับก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่เปิดโอกาสนะครับให้ทางนายจ้างและผู้ประกันตนในการที่จะเลือกผู้แทนของตัวเองนะครับเพราะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับกับทั้งนายจ้างและก็ผู้ประกันตนนะครับเพราะว่าการที่ไปออกระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีผลโดยตรงกับทางฝ่ายลูกจ้างและก็ฝ่ายผู้ประกันตนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นครั้งแรกนะครับที่เปิดโอกาสนะครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นการที่จะให้นะครับคนที่นะครับมีความนะ อยากจะพัฒนาตัวกองทุนเนี่ยนะครับคือที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ถูกยังไม่โดนใจอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านได้มีโอกาสไปเป็นตัวแทนเนี่ยท่านก็จะ
อืม
สามารถที่จะออกนโยบายหรืออะไรพวกนี้นะครับผ่านทางรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ลงมาที่สำนักงานได้นะครับเป็นประโยชน์
ครับผม
อืม
มากครับขอเรียนเชิญ
ค่ะเดี๋ยวก็ย้ำอีกทีนะว่าตอนนี้ขยขยายระยะเวลาแล้วนะทั้งในส่วนของการลงทะเบียนแล้วก็รับสมัครถึง สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ
พฤศจิกายนไปสมัครกันได้นะครับนะวันนี้แหลงข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านสมเกียรติศิริชูทรัพย์ประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาให้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณครับหัวหน้าครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ